สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัล ลูกเพจพี่กัล YouTube พี่กัล TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ วันนี้ก็มีความรู้มาฝากนะคะ เป็นเรื่องสั้นๆนะคะ ในเรื่องของ8คำพูดนะคะ ที่เราไม่ควรพูดกับลูกนะคะ เพราะมันจะเกิดผลเสีย และผลเสียที่ว่าเนี้ยมันยังไงนะคะ ก็จะมาบอกกันนะคะ เตือนตัวเองด้วย พี่กัลก็จะได้ทบทวนเตือนตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ยเราไม่ควรพูดกับลูกนะคะ ไม่ว่าลูกเล็กลูกโตก็ไม่ควรนะคะ ขอไลค์ขอหัวใจ ขอแชร์ให้กับพี่กัลนิดนึงนะคะคำพูดที่ไม่ควรพูดนะคะ มีทั้งหมด8คำพูดดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก อันนี้พี่กัลเคยไลฟ์แล้วเนาะ ข้อแรกคือคำสั่งห้ามต่างๆค่ะ ไม่อย่าหยุดนะคะ เราจะไม่พูดกับลูกนะคะ ไม่ควรพูดกับลูกบ่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กหรือลูกของเราเนี่ยขาดความมั่นใจนะคะ ขาดความมั่นใจไม่กล้าที่จะทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง กลัวทำแล้วว่าจะผิดนะคะ ทำแล้วไม่ถูกใจคนอื่น ก็เลยทำให้ลูกเนี่ยกลายเป็นว่าไม่กล้าคิดไม่กล้าทำนะคะ ก็คืออาจจะไม่มีจินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์ใดๆนะคะ แล้วเขาก็ขาดโอกาส พอเขาไม่ได้ทำปุ๊บก็ขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบหรือถนัดด้านไหน แต่ว่า3คำนี้อนุโลมให้พูดได้กรณีที่อยู่ในสถานการณ์ อันตรายนึกออกไหม เช่นแบบลูกกำลังวิ่งข้ามถนน อย่าไปลูกอย่าไปอย่างเงี้ยต้องพูดนะคะ ถ้ากำลังแบบวิ่งจะข้ามถนนเดินพุดไปอย่างนี้นะคะ ต้องพูดนะคะ เพราะมันอันตรายอันนี้เราสามารถเราอนุโลมให้พูดได้นะคะ แล้วถ้าเกิดเราไม่พูดคำว่าอย่าห้ามไม่เราจะพูดว่าอะไร ให้เราเปลี่ยนคำพูดเป็นการบอกว่าเราต้องการให้ลูกทำอะไร อย่างเช่นอย่าวิ่งเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเราค่อยๆจูงมือเดินกันไปนะลูก ถ้าบอกว่าให้ลูกอย่าซนอย่างเช่นคำว่าอย่าซน เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราอยู่เฉยๆตรงนี้สักครู่แป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวแม่มาอะไรแบบนี้คือบอกในสิ่งที่ต้องการให้ลูกทำแต่ไม่ใช่การห้ามนะคะ ต่อไปข้อที่2คำพูดที่2ค่ะ คำพูดขู่นะคะเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งเลยเดี๋ยวแม่ไม่รักอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าทำแบบนี้นะเดี๋ยวตำรวจมาจับเนี่ยผีจะมาหลอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวหมอจะมาฉีดยานี่เจอบ่อยมากเวลาเดินผ่านเวลาใส่ชุดพยาบาลแล้วเดินไปตลาดเนี่ยพี่กัลเจอคำนี้บ่อยมากเดี๋ยวให้พยาบาลฉีดยาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะบอกว่ามันเป็นการขู่ที่มีเงื่อนไขนะคะอย่างเช่นคำว่าเดี๋ยวไม่รักเนี่ยมันเป็นขู่แบบว่า จะทำให้เขาเรียนรู้ว่าเฮ้ยเขาต้องความรักต้องมีความมีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ลูกก็คือไม่กล้าทำอะไรไม่มั่นใจจะคล้ายๆกับข้อแรกนั่นเองค่ะ ทำให้ลูก ไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจนะคะ และลูกอาจจะไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยแม่รักเขาจริงไหมเพราะแม่ก็ขู่อย่างนี้ไปเรื่อยถ้าเขาทำอะไรไม่ดีแม่จะไม่รักหรออะไรเงี้ยเป็นความรักที่ดูแบบ มีเงื่อนไขนะคะไม่ควรพูดนะคะ3ค่ะการพูดเปรียบเทียบหรือประชดประชันบางทีน่ะพี่เข้าใจว่าเราเนี่ยเพราะพี่ก็เคยเป็นเผลออะ เราอะอยากให้ลูกแบบ เราหวังดีไง เราหวังดีอยากให้ลูกแบบทำได้เราก็จะแบบว่าทำไมคนอื่นยังทำได้เลยนะคะดูซิเนี่ย เด็กคนนี้ยังทำได้เลยไม่เห็นน่ารักเหมือนน้องคนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้คำพูดแบบเนี้ยค่ะจะบอกว่ามันแม่คิดว่าเราจะผลักดันให้ลูกเก่งหรือว่าพยายามทำได้นะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะกลับกลายเป็นทำร้ายจิตใจลูก ลูกก็รู้สึกไม่มั่นใจ ไม่ภูมิใจในตัวเองค่ะเป็นการด้อยค่าลูกค่ะเขาคิดว่าเขาไม่ดีไม่เก่งเขาบอกว่าเขาไม่เก่งนะคะเขาทำไม่ได้เขาไม่เก่งไม่กล้าแสดงออก นะคะขาดความมั่นใจนะคะ ดังนั้นก็อย่าเผลอ <chuckles> อย่าเผลอนะคะพี่กัลก็เตือนตัวเองด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องพยายามมองคือนอกจากคือบางทีเราไปเห็นคนอื่นทำได้เนาะเราก็ต้องพยายามกลับมามองลูกเราแหละว่าลูกเรามีข้อดีอะไรเพราะว่าในเด็กแต่ละคนจะมีข้อดีเนี่ยแตกต่างกันนะคะลูกอาจจะมีความชอบความถนัดที่ไม่เหมือนเด็กคนอื่นไม่เหมือนเพื่อนเขา เรามองให้เห็นนะคะ ถามว่าเราชมคนอื่นได้ไหมชมคนอื่นได้ชมลูกชมเพื่อนคนอื่นหรือชมเด็กคนอื่นได้แต่เราก็ต้องชมลูกเราด้วยและก็ไม่ไปเปรียบเทียบว่า ทำไมหนูทำไม่ได้เหมือนเขาแต่บอกเขาว่าเด็ก คนแต่ละคนมีความสามารถ เนี่ยแตกต่างกันนะคะเรา ชมได้เพราะว่าเราต้องพอยินดีนึกออกไหมเวลาสมมติว่า สมมติว่าเพื่อนของลูกสอบได้ที่1เราก็ต้องพอยินดีแบบเราก็ต้องบอกว่าเพื่อนน้องคนนี้เก่งนะเนี่ยสอบได้ที่1ด้วยนะคะส่วนลูกของแม่เนี่ย ก็อ่านหนังสือเก่งมากเลยอะไรอย่างนี้ค่ะคือเราก็ต้องหาข้อดีจุดดีของลูกเราเนี่ยชม แต่ไม่ใช่ว่าเราจะชมคนอื่นไม่ได้นะคะแต่แค่งดเว้นการเปรียบเทียบ ข้อที่4ค่ะ พูดเชิงบังคับเคี่ยวเข็ญเช่นทำไมไม่รับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยต้องพยายามให้มากกว่านี้สิเทอมนี้เกรดต้องขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย คะแนนสอบไม่ดีเลยรอบหน้าเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นคำพูดที่กดดันเด็กนะคะ พี่กัลไปอ่านบทความหนึ่งเขาบอกว่าเด็กมันเป็นการเปรียบเทียบงานวิจัยเนาะ ของเด็กเก็บรวบรวมข้อมูลเด็กที่ถูกเลี้ยงมาแบบเคี่ยวเข็ญกดดันเรียนพิเศษเยอะๆ กดดันให้เรียนเยอะๆกดดันในการสอบนะคะกับเด็กที่ถูกเลี้ยงแบบสบายๆเขาบอกว่าในตอนโตอะค่ะเด็กกลุ่มที่ไม่ได้เรียนพิเศษเยอะให้เขาได้เลือกเรียนในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ไม่ถูกกดดันเนี่ย ผลปรากฏว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่า อันเนี้ยนะคะเอาเลยมาพูดให้ฟังนะคะ คำพูดที่5นะคะ ตวาดหรือพูดด้วยอารมณ์โมโหหรือขาดสตินะคะ คือสำคัญมากคือมันจะทำให้ลูกจดจำและเลียนแบบพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราไม่อยากได้ลูกแบบอารมณ์ร้อน ขาดสติ อารมณ์ร้ายอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อย่าทำให้เขาดูนะคะ เนี่ยสำคัญมากถ้าเราทำแล้วนะคะ เราต้องเป็นแบบอย่างในการควบคุมอารมณ์ ควบคุมสตินะคะ ถ้าสมมติเราเผลอขาดสตินะคะ เราก็ต้องบอกลูกว่าเนี่ย คือเราต้องยอมรับก่อนว่า อุ๊ย วันนี้แม่ทำอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะ เพราะว่า แม่ขาดสติ แล้วแม่ทำแล้วแม่รู้สึกไม่ดียังไงอะไรก็บอกเขาไปเลย บอกความจริงไปเลยนะคะ ว่าเราขาดสติ เราทำแล้วไม่โอเคนะคะ ข้อที่6ค่ะ สั่งลูกไม่ให้ร้องไห้ การสั่งห้ามลูกไม่ให้ร้องไห้เนี่ย มันเหมือนเป็นการทำให้ลูกเก็บความรู้สึกค่ะ เราควรให้ลูกได้ระบายออกมานะคะ แล้วก็สอนเขาจัดการอารมณ์ที่เขา ร้องไห้ให้ได้นะคะ และให้เขารู้ว่าเขาร้องไห้เพราะอารมณ์อะไร เศร้า เสียใจ โกรธ อะไรอย่างงี้ค่ะ เนาะ ต้องให้เด็กได้ระบายนะคะ การร้องไห้ไม่ผิดค่ะ ข้อที่7นะคะ ใช้คำพูดล้อเลียนหรือเลียนแบบคำที่เด็กพูดไม่ชัด อันเนี้ยโตขึ้นไปมันจะฝังใจนะคะ ทำให้ไม่มั่นใจที่จะกล้าพูดหรือออกเสียงออกมานะคะ ข้อที่8นะคะ อันนี้ก็เจอบ่อยเนาะ พูดเข้าข้างเมื่อลูกทำผิด ลูกฉันไม่ผิด ไหนๆใครทำลูก ไหนๆใครพูดว่าลูกฉัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือที่เราเห็นชัดเลย นี่เก้าอี้เนี่ยมันวางไว้ไม่ดีเลย หนูเตะล้มเลย อะไรอย่างงี้ นี่เห็นบ่อยมาก คือจะบอกว่า จริงๆแล้วมันการพูดเช่นนี้เป็นทำให้ลูกเนี่ยอาจจะมีนิสัยเอาแต่ใจนะคะ ไม่ยอมคนนะคะ เป็นการ เขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่อาจจะทำให้ลูกเนี่ย ที่เป็นพ่อแม่รังแกฉันนะคะ เราทำให้เด็กไม่รู้จักแยกแยะ ผิดชอบชั่วดี อันไหนผิดก็ต้องว่าตามผิดนะคะ อย่างเช่นเก้าอี้วางอยู่แล้วลูกไปเตะไปตีเก้าอี้แล้วบอกว่าเก้าอี้เนี่ยทำลูกฉันล้มอะไรเงี้ย เราก็ต้องบอกลูกคราวต่อไปลูกต้องเดินให้ระมัดระวัง นะ ก็คือให้เขารู้แหละว่าอะไรดีไม่ดีนะคะ อย่า เข้าข้างลูกหรือว่า <chuckles> เข้าข้างลูกตัวเองอะมากเกินไปอะนะคะ เพราะว่ามันนั่นแหละ เดี๋ยวมันทำให้เด็กเอาแต่ใจไม่รู้อะไรดีอะไรชั่วนะคะ อันนี้เป็น8คำพูดที่พี่แกนนำ มาฝากนะคะ ในเรื่องของ ที่เราไม่ควรพูดกับลูก โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ เสียงประชาสัมพันธ์มาแล้ว แปลว่าบ่ายโมงแล้วนะคะ วันนี้พี่กัลมีนัด หลายเคสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กัลค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ